ขายที่ดินสำหรับสร้างที่อยู่อาศัยเนื้อที่ 183 ตารางวา ตัวที่หันไปทางทิศใต้ที่สำคัญได้วิวบ่อน้ำด้วยนะครับ ใกล้ตลาดใกล้ชุมชนเดินทางออกได้หลายทางเลยทีเดียว ขายที่ดินแปลงสวย 183.3 ตารางวาเป็นที่พร้อมสร้างบ้านได้เลยนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ วันนี้เราอยู่กันที่ที่ดินแปลงสวยนะครับ แปลงนี้ได้วิวบ่อน้ำด้วยนะ มีบ่ออยู่ข้างๆที่ดินเลยนะครับ อยู่ในเขตชุมชนอยู่เลยตัวบิ๊กซีหางดงมาไม่ไกลนะครับคุณผู้ชม ภายในพื้นที่นั้นจะเป็นพื้นที่ที่ถมแล้วนะครับ พร้อมสร้างบ้านได้ทันทีนะครับ รูปร่างที่ดินนั้นเป็นรูปแปลงสวยเลยนะฮะ รูปสี่เหลี่ยมตัวด้านหน้านั้นหันไปทางทิศใต้นะครับ ด้านหน้าติดถนนเป็นถนนคอนกรีตนะฮะ แล้วก็ด้านหลังติดกับลำเหมืองสาธารณประโยชน์นะครับ ตัวเจ้าของต้องการขายด่วนนะครับ ตั้งราคาขายไว้ตารางวาละ 9,500 บาท 183 ตารางวาตกอยู่ 1,700,000 กว่าบาทนะครับ มีน้ำมีไฟทุกอย่างครบ พร้อมสร้างบ้านได้ทันทีนะครับ ถ้าคุณผู้ชมสร้างบ้าน 2 ชั้นนะ จะได้วิวน้ำด้วยนะครับ แล้วก็ข้อดีคือไม่ต้องเสียพื้นที่น้ำด้วยนะฮะ เพราะน้ำอยู่ในเขตของแปลงข้างๆนะครับ เราก็ได้อานิสงส์ของวิวน้ำไปนะครับ รูปร่างที่ดินนะฮะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยนะฮะ ฝั่งด้านหน้านั้นกว้าง 26 เมตร ช่วงลึกประมาณฝั่งซ้ายลึก 29 เมตร ฝั่งขวาลึก 25 เมตรนะครับ ด้านหลังก็ 26.4 เมตรนะครับ รูปสี่เหลี่ยมแบบนี้ เวลาเราสร้างบ้านหรือออกแบบบ้านนั้นออกแบบได้ง่ายครับ ถือว่าแปลงนี้ใหญ่กว่าเพื่อนบ้านในโซนนี้เลยนะคุณผู้ชม ไม่เปลี่ยวนะ มีชุมชนนะครับ มีเพื่อนบ้านอยู่เต็มเลยนะฮะ เพื่อนบ้านแถวนี้ส่วนใหญ่จะเป็นบ้านชั้นเดียวนะครับ ถ้าหากว่าเราสร้างเป็นบ้าน2ชั้นเนี่ยจะโดดเด่นกว่าใครเลย ตัวพิกัดของแปลงนะครับ อยู่ตรงนี้นะ ถ้าหากเราเลยตัวบิ๊กซีหางดงมานะครับ กลับรถแล้วก็เข้าซอยไปไม่ไกลนะครับ ใกล้เคียงก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ อันนี้เราไปที่แกรนด์แคนยอนตรงหางดงไม่ไกลนะฮะ อยู่ละแวกนี้ถือว่าเป็นจุดที่ราคาที่ดินไม่สูงนะครับ แล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะฮะ ครบครันเลย ตัวที่นะครับสามารถออกได้2ทางนะครับเราจะเข้ามาทางเส้นตัวหางดงก็ได้นะครับเลยตัวบิ๊กซีหางดงมากลับรถแล้วก็เข้าซอยตรงคลองชลประทานหรืออีกทางหนึ่งนะครับอยู่แถวแถวปตท.น้ำแพร่นะฮะตรงนี้ก็สามารถเข้าได้อีกทางนะครับถ้าเราออกเส้นคลองชลประทานเลี้ยวขวาก็ไปตรง ในตัวเมืองเชียงใหม่นะครับเลี้ยวซ้ายก็ออกไปทางดอยอินทนนท์ได้ ตัวทางเข้าออกก็เดินทางสะดวกนะครับด้วยความที่ตัวเส้นหางดงนะฮะตรงนี้ถึงแม้ว่าจะเลยตัวอำเภอมาแล้วก็ยังเป็นถนน4เลนอยู่นะครับทางเข้าออกนั้นเป็นทางเข้าออกที่ถนนดีนะครับมีน้ำมีไฟนะเวลาเราขับรถเข้าออกก็ไม่เปลี่ยวนะครับ อันนี้ผมพยายามถ่ายให้คุณผู้ชมได้เห็นผิวถนนเนาะเวลาเผื่อบางทีเราใช้รถใช้ลาต่างๆนะครับ ก็เข้าออกทางนี้ได้นะฮะ ระหว่างทางก็มีไฟส่องถนน นะครับเป็นจุดๆไป ด้านหน้าแปลงเป็นบ้านของเพื่อนบ้านนะฝั่งขวาเป็นบ่อบัวแล้วก็ด้านหลังเป็นสวนลำไยนะฮะถ้าคุณผู้ชมท่านไหนนะครับดูเรื่องเกี่ยวกับฮวงจุ้ยนะฮะแปลงนี้หันไปทางทิศใต้นะครับคุณผู้ชม เอกสารสิทธิ์เป็นเอกสารสิทธิ์โฉนดนะครับพร้อมโอนได้ทันทีนะฮะ บรรยากาศโดยรอบนะครับของตัวชุมชนนะมี หลายสิบหลังคาเรือนเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นชุมชนใหญ่มีคนอยู่นะไม่ได้ไม่มีคนอยู่นะครับสนใจติดต่อตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยผมลงเบอร์ของเจ้าของเอาไว้นะครับแปลงนี้สนใจนัดชมได้ทุกๆวันเลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องกราบลาคุณผู้ชมทุกท่านแล้วนะครับไปแล้วนะครับสวัสดีครับ